ต่อไปก็เป็นบทเรียนที่4นะครับการคิดวิเคราะห์เช่นเดียวกันนะครับเกี่ยวกับ โจทย์คณิตศาสตร์ดอกเบี้ยกำไรขาดทุน อันนี้ก็ออกประจำนะครับดอกเบี้ยกำไรขาดทุน ออกเสมอเสมอในรอบนี้นี่เรามีชุดข้อสอบแนวข้อสอบแล้วก็ ฝึกวิธีคิด คือวิธีเป็นแง่คิดเป็นการจัดมุมคิดให้กับพวกเราโดยเฉพาะ คนที่อาจจะมีพื้นฐานทาง คณิตศาสตร์ น้อยนะครับถ้ามากเนี่ยไม่เป็นไรเข้าใจแล้วก็ผ่านไปเรื่องอื่นได้นะครับแต่ว่า ต้องทำข้อสอบให้ผ่านทุกข้อโดยที่ไม่ต้องคือให้ทำไปก่อน เสร็จแล้วค่อยเปิดในคลิปอ่าน คลิปฟังว่าเฉลยข้อไหนนะครับหรือว่ามันตรงกับของเราหรือเปล่าก็เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับก็ บทเรียนที่4นี้ก็ เท่าที่ ติดตามมาก็ออกข้อสอบทุกครั้งนะครับ โดยเฉพาะกำไรขาดทุนดอกเบี้ยนะครับ ออกข้อละ เรื่องละ 2-3 ข้อ เป็นประจำ
ครับผมข้อนี้นะครับ นางสมรเนี่ย ให้นายมานะนะครับกู้เงินจำนวน 10,000 บาทนะครับในเวลา 4 เดือนเนี่ยอัตราดอกเบี้ย 9% ต่อปีนะครับจงหาว่านายมานะเนี่ยจะต้องเสียดอกเบี้ยกี่บาทนะครับ สูตรของดอกเบี้ยเนี่ยก็คือ เงินต้น นะครับ คูณด้วยระยะเวลาครับ เป็นปีนะครับ แล้วก็คูณด้วย อัตราดอกเบี้ย นะครับ ก็คือเงินต้น 10,000 บาทนะครับ คูณระยะเวลาคือ1/3ของปีนะครับเพราะ4 เดือนเนี่ยก็คือ4/12เท่ากับ1/3นั่นเองครับ คูณกับอัตราก็คือ9ส่วน 100% นั่นเองนะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ก็คือส่วนด้วย100เราก็มีค่าเท่ากับนะครับตัด1ตัด3ตัด ตัดนะครับก็คือ300นั่นเองครับตอบข้อขอไข่ครับ ครับผม ข้อนี้นะปานีได้รับดอกเบี้ยเงินฝากจากธนาคาร250 บาทนะครับจากการฝากเงิน 25,000 บาทเนี่ย ในเวลา 4 เดือนครับ จงหาอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับ ก็แทนค่าตามสูตรหาดอกเบี้ยเลยนะครับ เงินต้นก็คือ 25,000 บาทนะครับ คูณกับระยะเวลาเป็นปีนะครับ4 เดือนก็คือ1/3 ปีนั่นเองครับ คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยเรายังไม่รู้นะครับก็เป็น x ส่วนด้วย100เท่ากับ เขาบอกว่าได้รับดอกเบี้ย250นะครับ แล้วก็ย้ายข้างสมการนะครับ เท่ากับ1ตัด250 250เท่ากับ3นี่ครับตอบกอไก่ครับ 3% ครับผม